สวัสดีครับ YANAKON Channel ครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงปัญหาการใช้งานนะครับ การใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ที่วันนี้วันที่ 2 แล้วนะครับ เริ่มมีการพบปัญหาเมื่อสแกนแล้วนะครับ สแกนไม่สำเร็จนะครับ โดยระบบนะครับจะแจ้งว่า ตัวคุณและร้านค้าอยู่ห่างกันเกินระยะทางที่กำหนดนะครับ ซึ่ง นี่คือความผิดพลาดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรากับร้านค้าเนี่ยยืนอยู่ด้วยกันแล้วก็สแกนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็จะขอ ให้เป็นข้อมูลนะครับ เอาไว้ตรวจสอบนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ซึ่งก็จะมีทั้งในส่วนของแอปของร้านค้า แล้วก็แอปของประชาชนที่เป็นเป๋าตังนะครับ เท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับ คู่กันของแอปนี้นะครับ ทั้งสองเนี้ย เราเคยใช้สิทธิ์กันมาตั้งแต่ชิมช็อปใช้แล้วนะครับ ซึ่งช่วง ชิมช็อปใช้เนี่ยย้อนกลับไป ช่วงนั้นเรามีข้อกำหนดในเรื่องของเราจะต้องใช้สิทธิ์ใน จังหวัดที่ไม่ใช่ทะเบียนบ้าน ฉะนั้นแล้วมันจะต้องมีการ ระบุออนไลน์ว่าตัวเราอยู่ที่ไหนนะครับ ในขณะที่เปิดใช้งานแอปนะครับ ก็คือผู้ใช้สิทธิ์ ส่วนร้านค้าเนี่ยเราใช้วิธีการระบุตำแหน่งด้วยการปักหมุด ฉะนั้นแล้วมันจึงทราบได้นะครับ ระบบจึงทราบได้ว่า ตัวเรากับร้านค้าอยู่ด้วยกันในขณะสแกนจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราใช้ระบบเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแล้ว ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการสแกนในเรื่องของคนละครึ่งนะครับ ก็มีข้อสันนิษฐานที่เกิดจากสาเหตุ 2 ประการนะครับ อันแรกนะครับสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือร้านค้านะครับแอปถุงเงินนะครับ ถ้าหากว่าเกิดปัญหานี้ขอให้ท่านเข้าไปตรวจสอบให้ดีว่าท่านระบุ ตำแหน่งการปักหมุดนะครับ ในแอปเนี่ยเป็นตำแหน่งปัจจุบันที่ท่านอยู่ตรงนั้นจริงหรือเปล่านะครับ บางทีเป็นตำแหน่งเดิมนะครับ บางทีเราเคลื่อนที่ไปขายที่ต่างๆนะครับ เราต้องย้ายการปักหมุดนะครับ ตาม ตัวเราที่ไปขายที่ต่างๆด้วยนะครับ เพราะแอปจะมีการตรวจสอบว่าลูกค้านะครับ ซึ่งออนไลน์แอปเป๋าตังกำลังสแกนเราอยู่นั้น อยู่ในตำแหน่งเดียวกันในแผนที่หรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าแอปถุงเงินนะครับ ไม่ได้อัปเดตตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ระบบเขาจึง เข้าใจว่าร้านค้าอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ และประชาชนอยู่อีกที่หนึ่ง พอมันห่างกันเกินกำหนด เขาก็สันนิษฐานว่า 2 คนนี้ไม่ได้เจอกันนะครับ ร้านค้ากับลูกค้าไม่ได้เจอกันจริงนะครับ ก็เป็นในฝั่งของร้านถุงเงินนะครับ ร้านค้าถุงเงินก็ควรจะตรวจสอบ อัปเดตการปักหมุดว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนของฝั่งเป๋าตังนะครับ เป๋าตังเนี่ย ถ้าใครเคย setting มือถือเนี่ยจะเห็นว่าเรา จะต้องเข้าไปตั้งค่าให้แอปเป๋าตังอนุญาตในการเข้าถึง location เราเพื่อให้มันเป็นออนไลน์นะครับบางทีถ้าเกิดว่าเรากดไม่อนุญาตหรือว่าเราไม่ได้เซตให้มันถูกต้องเนี่ย การระบุตำแหน่งที่ตั้งของเรานะครับในขณะที่ใช้แอปเป๋าตังก็จะไม่ถูกต้องไปด้วยนะครับฉะนั้นแล้วทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งร้านค้าและประชาชนก็ลองตรวจสอบให้ดีนะครับมันเกิดได้จากทั้งสองสาเหตุนะครับอีกอันนึงนะครับผมแถมให้นะครับทั้งฝั่งร้านค้าและประชาชนก็คือทั้งแอปถุงเงินและเป๋าตัง ลองดูว่าแอปมีการขึ้นให้อัปเดตอะไรหรือเปล่านะครับอัปเดตให้เรียบร้อยให้พร้อมอยู่เสมอนะครับเพื่อให้ระบบนะครับเป็นระบบที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับเพราะบางครั้ง อาจจะเกิดจากการไม่ได้อัปเดตแอปของทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ ก็ขอแจ้งเป็นข้อมูลไว้นะครับว่าสาเหตุมันจะเกิดอยู่ที่ข้อสันนิษฐานประมาณนี้นะครับก็คือในเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งบนแผนที่นะครับแน่นอนว่าสแกนแล้วนะครับระบบแจ้งแบบนี้ก็แปลว่ามันไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงแน่นอนนะครับเพราะเรายืนสแกนกันจริงๆนะครับก็ขอให้ไปตรวจสอบนะครับตามที่ผมได้แจ้งไปนะครับ ถ้าหากว่าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจและกดติดตามช่อง YouTube YANAKON Channel ไว้เพื่อที่เราจะได้มาพบกันและแจ้งข่าวสำคัญแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ